โอ้โอ้เดี๋ยวก่อนนะ บ้านหลังนี้ทำไมมันน่ากลัวจังวะเนี่ย โอ้โชคดีนะคะ ที่วันนี้พี่มีเพื่อนมาด้วย สวัสดีค่ะ พี่ต๊อกแต๊กเลยขยิบตาให้พี่ด้วยข้างหนึ่งนะคะ โอเค เขาบอกว่าจะมีคุณยายโรคจิตนะคะ นั่นก็คือคุณยายแกรนนี่นั่นเอง โอ้ตรงนี้นะคะ มีรูปคุณยายอยู่ เก็บก่อนไหมเก็บนะคะ เออ แล้วเพื่อนเราทำอะไรได้บ้างเนี่ย คุ้มกันหลังไว้นะเพื่อน เดี๋ยวคุณยายเข้ามาตุ๋ยหลังทำยังไง M16 นะคะ มีแม็ก มีเมิร์กเก็บออกมาให้หมดเลยนะคะ มาตีไม้ตรงนี้ก่อนค่ะ เธอแบบว่าสร้างความสะดวกก่อนนะคะ เผื่อคุณยายมาเนี่ยเราจะได้วิ่งหนีทัน ตรงนี้มีอะไรไหมเอ่ย เฮ้ยมีระเบิดให้เราเก็บนะคะ ก็เก็บมาเลยค่ะ เตรียมปืนไว้ก่อน M16 นะคะ เตรียมตัวเป่าหัวคุณยายได้ เฮ้ย อะไรอะปึ๊บนี่ อุ้ย เดี๋ยวก่อน มีเลือดออกมาด้วยหรอ เออกลัวเปลืองลูกกระสุนนะคะ ใช้อันนี้ตีได้ไหม โอ้โห มีเลือดออกมาด้วยอะดูเหมือนว่าน้องจะมีชีวิตนะคะ เก็บระเบิดด้วย มียานะคะ แต่ว่าเราเนี่ยไม่สามารถเก็บยาไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเลือดเราเต็มมากเลยนะฮะ โอเคมาดูข้างบนก่อนนะคะ มาดูข้างบนก่อน มีอะไรไหมเปิ๊บ สวัสดีครับผม คุณยายอยู่ไหนอุ้ยตกใจหมด โอ้โห พี่โผล่มาไม่ โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้มันมีเลือดด้วยอ่ะ มันมีเลือดด้วย ใครเป็นริดสีดวงหรือเปล่าครับพี่ เออ พาเขาไปหาหมอหน่อยนะคะ ตรงนี้แอบได้ปะตรงนี้แอบคุณยายนะคะ เวลาคุณยายมาเราก็แอบได้อะเอามาเรามาดูห้องนี้ เอ้ย เดี๋ยวก่อน คุณยายยังไม่มาใช่ไหม มาดูห้องนี้ อุ้ยเดี๋ยวก่อนมันมีปืนอันนี้ด้วยหรอหุ้ยน่าสนนะคะ น่าสน น่าสน เก็บมาเลยละกันนะคะ เก็บมาเลยละกัน เออ เก็บมาค่ะ ไปเพื่อน เราไปตามหาคุณยายแกรนนี่แกนใจกันก่อน ในห้องนี้มีป้ามียานะคะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนตรงนี้ ตรงนี้ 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 ตี้ทำลายไม้ก่อน เฟิร์บอุ้ยมีลูกซองด้วย เอาไงเบอร์อะไรมาแรงกว่าวะ ลูกซองไหมไม่เอาอะเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยมาเอานะฮะ ขอดูประสิทธิภาพปืนนี้ก่อนว่ามันจะแรงไหมนะฮะปึ๊บ เราจะต้องตามล่าฆ่าคุณยาย โอเค เพื่อนเรามาเดินมาแบบอย่างช้าๆนะคะ เพื่อนเราก็อาจจะกลัว เฮ้ย พี่คิดว่าพี่เข้ามาหมดแล้วป่ะ เข้ามาหมดแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นประตูที่ยังออกไม่ได้ ยิงไปเลยหนึ่งปั้งนะคะ ยิงไปเลยหนึ่งปั้ง เฮ้ย ตรงนี้ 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 ตรงนี้ยังไม่เข้า ตรงนี้ยังไม่ได้เข้านะคะปึ๊บไปเลยค่ะปึ๊บไปไปมาหาของ น่าจะเป็นชั้นใต้ดินหรือเปล่า เอ้ย มีดาบซามูไร เฮ้ย เดี๋ยวก่อนคุณยายมา โอ้ย เดี๋ยวก่อน คุณยายมา ยิงหัวแม่งเลย ยายครับผมขอโทษครับคุณยาย ยายอย่าพึ่งนะครับ เลือดเหลือ 90 ไม่เป็นไรค่ะ คุณยายครับ เอ้ย เดี๋ยวก่อน เออตกใจหมดรูปเพ้นท์ตายแล้วคุณยาย ยิงหัวคุณยายก่อนนะคะ โอ้ตายแล้วนี่เลยเราจะต้องจุกหลอกก่อนนะคะ มาเดี๋ยวคุณยายมึงตีใครเฮ้ยนี่เพื่อนยิงมัน เออเพื่อน เพื่อนจ๋ายิงหน่อยลูก โอ้แล้วเลือดมันเท่าไหร่อะ27,000ตายหานี่เลยยิงข้างบนนี้ ยายครับอย่าเข้ามาครับผม โอ้ยเลือดเหลือ29อ่ะเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงฮิวเลือดก่อนไหมฮิวเลือดก่อนฮิวเลือดก่อนฮิวเลือดก่อน เอ้ยอย่าครับคุณยาย คุณยายครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเออเพื่อนยิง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 เออยิงมันยิงมันยิงมัน ตอนนี้24,000นะคะเลือดมันเก็บเก็บเก็บเลือดก่อนอ้าวตายหรอ สรุปฉันตายหรอ อ้าว แล้วเพื่อนฉันหายไปด้วย เพื่อนหายอ่ะ เพื่อนหายเลยสงสัยเพื่อนจะกลัวคุณยายนะครับเพื่อนหายเลยอ่ะตายแล้วเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งไปทางไหนดีปะลงล่างก่อนไหมลงล่างก่อนนะคะพี่คิดว่าพี่จะไปเอาโล่ป่ะพี่มันมีโล่อยู่นะคะมันสามารถป้องกันอะไรได้เปล่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนคุณยายมาแน่เลยกูว่านั่นไงกูว่าแล้วคุณยายมาคุณยายครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเอาจากเซาไลแม่มเลยนี่กูรู้ทำแล้วมามึงมาบวกกับกูหน่อยไหมฮะมึงมาบวกกับนี่เลยมาสิไม่กลัวแล้วค่ะนี่เอ้ยเดี๋ยวก่อนจะตายห่าแล้วไม่ได้แล้วอุ้ยเดี๋ยวก่อนวิ่งไวได้มันวิ่งไวได้ วิ่งไวได้นะครับวิ่งไวได้ปึ๊บปึ๊บเก็บเลือดก่อนแป๊บเก็บเลือดก่อนยายมึงอย่าเพิ่งมานะคะยายอย่าเพิ่งมายายอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาอ๋อยายมึงวาร์ปมาหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวก่อน คุณยายก็วิ่งไวเหมือนกันนะคะวิ่งไวตามเราเลยโอ้ตายแล้วมันวิ่งมันวิ่งมันวิ่งมาดีครับผมก็สู้นะครับคุณยายคุณยายผมก็สู้นะครับแป๊บหนึ่งพี่แป๊บหนึ่งพี่แป๊บหนึ่งพี่ยายไอพี่ยายแป๊บหนึ่งครับนี่เลยลงไหนดีลงไหนดีลงไปทางนี้มันนี่มาทางนี้มันนี่เปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บไอ้เดี๋ยวก่อนคุณยายดีเลยอาก้าอาก้าอาก้าค่ะอาก้าอาก้าออกไปค่ะคุณยายออกไปออกไปออกไปเลือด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 เหลือแค่44แล้วค่ะคุณผู้ชมมาเก็บอันนี้ก่อนเก็บนี้ก่อน แป๊บหนึ่งนะคะยายแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งนะคะยายแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งนะคะอุ้ยสู้ไม่ไหวแน่เลยอ่ะสู้ไม่ไหวแน่เลยอ่ะแล้วก่อน โอ้ไม่นะคุณยายเรียบร้อยโอ้ตายแล้วทุกคนงานเข้าพี่แล้วไง เพื่อนเรามันหายไปไหนก็ไม่รู้นะคะดูเหมือนว่าเขากลัวคุณยายแกรนนี่จนหนีไปเลยอ่ะแบบนี้นะฮะเราจะต้องเอาตัวรอดชีวิตโดยการเก็บระเบิดมาเมื่อกี้พี่เก็บระเบิดมาแต่พี่ไม่ได้ใช้เว้ยโอเคเก็บมาค่ะตรงนี้มีไหมไม่มีเราจะต้องเตรียมพร้อมนะคะวิ่งไวไปเลย ระเบิดมันจะสร้างประสิทธิภาพให้คุณยายได้ขนาดไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวเราจะมาลองใช้กันนะคะไปตีไปค่ะตีไปค่ะอ๋อแล้วคือถ้าพี่ไม่เดินไปตรงต้นสนน่ะคุณยายแกนี่ก็จะไม่ออกมานะคะโอเคเก็บมาไม่รู้ทำอะไรเก็บมาก่อน M16 นะคะเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมจ้าเตรียมพร้อมมาเลยเดี๋ยวจะบวกด้วย M16 นี่แหละคุณผู้ชม อ่ะระเบิดเก็บมาค่ะเราจะไปบวกกับระเบิดนะคะให้คุณยายได้แดกระเบิดไปสักหนึ่งลูกพร้อมยังทุกคน พร้อมยังทุกคนพร้อมแล้วพร้อมแล้วก็ลุยค่ะมาเลยมากูพร้อมแล้วพร้อมตั้งแต่เกิดแล้วค่ะมาเลยมาเลยอุ้ยติดบั๊กติดบั๊กติดบั๊กคุณยายติดบั๊กคุณยายติดบั๊กอันนี้เลยขอยิงหน้าก่อนยิงหน้าก่อนเอาระเบิดไปแดกค่ะเอาระเบิดไปแดกค่ะนี้เลยตูมเรียบร้อยเอาโดนไหมเนี่ยโดนไหมโดนอยู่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 คุณยายโดนอยู่นะคะเอาระเบิดไปแดกค่ะคุณยายเอาระเบิดไปแดกค่ะคุณยายอุ้ยติดบั๊กกูติดบั๊กปุ๊บอ้าวตายเรียบร้อยอะไรวะ แล้วคือดิฉันทำอะไรคะดิฉันตายได้ยังไง เดี๋ยวจะไปเอาปืนข้างบนดีกว่าคุณผู้ชมเอาอะไรดีเอาอะไรดีเอาลูกซองไหมเอาลูกซองดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวก่อนคุณยายขึ้นมาปะไม่มานะฮะเรายังไม่เดินไปตรงนู้นคุณยายก็จะไม่มา นี่ระเบิดอยู่ห้องนี้ค่ะระเบิดอยู่ห้องนี้ค่ะอยู่ไหนคะทำลายนี้ก่อนทำลายนี้ก่อนมาฉันได้ลูกซองมาแล้วนี่เก็บลูกกระสุนฟึบฟึบโอ้โหลูกกระสุนเยอะมากลูกกระสุนเยอะมากไม่รู้ว่าจะพอทำลายคุณยายหรือเปล่านะคะเล็งได้ด้วยเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนอาวุธตีนะฮะเราอย่าใช้ปืนยิงไม้เพราะมันจะเปลืองเกินนะฮะตรงนี้มีเลือดอยู่นะคะพร้อมยังทุกคนพร้อมยังพร้อมรอตีนมันหรือยังมาค่ะมาค่ะมึงมาสิคะมาที่กูเปิดหนึ่งลูกก่อนเปิดหนึ่งลูกก่อนอุ้ยไม่โดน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 นี่ขึ้นมาขึ้นมาค่ะคุณยายขึ้นมาค่ะเก็บเลือดก่อนค่ะเก็บเลือดก่อนนะคะเก็บเลือดก่อนค่ะมาขึ้นมาขึ้นมาเป่าหนึ่งดอกเป่าสองดอกเป่าสามดอกค่ะยังไม่จบยังไม่จบนะคะคุณยายมันยังไม่ตายมึงยังไม่ตายก็ยังไม่ตายกูจะร้องไห้แล้วนะ คุณยายยังไม่ตายแต่ฉันจะตายแล้วนะคะเก็บเลือดก่อนเก็บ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 ไปค่ะออกไปค่ะออกไปจากชีวิตฉันค่ะโอ้ยตายแล้ว เลือดเหลือแบบ 30% โอ้ยติดอะไรเนี่ยแล้วคุณยายมันวิ่งไวตามด้วยเหรอวะ คุณยายมาไวมากเลยอะเลือดเหลือ55จะตายไหมยายไม่ตายกูก็ตายก่อนแต่โอ้โห ตายแล้ว แล้วคุณยายเลือดเยอะมาก เอาไงดีที่หมายแล้วตันเอาทางตันงานเข้ากูงานเข้าแล้วเอา อาก้าอากาอากาอากาเป่าแม่มเลยเรียบร้อยจบ โอเคทุกคนตอนนี้นะคะพี่ได้มีแผนแล้วนะคะคือพี่จะต้องให้พี่คนนี้นะเขาช่วยหน่อยนะฮะพี่คนนี้คือแบบเขาสำคัญสุดๆกับชีวิตพี่มากโดยการเดี๋ยวเราเนี่ยจะลงไปเอาโล่นะคะแล้วก็ให้พี่คนนี้ช่วยยิงจนคุณยายตายนะคะแต่คือเราจะเป็นแบบสายแท้งไงคุณผู้ชมเอาละจังหวะนี้นะคะรีบวิ่งไปเลยค่ะคุณพี่วิ่งไปเลยเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะไอ้เดี๋ยวก่อนไอ้โล่ไปไหนโล่อยู่ไหนโล่นี่รีบเก็บรีบเก็บก่อนค่ะเอ้ยเดี๋ยวก่อนพี่แป๊บหนึ่งยังไงนี่เลยป้องกันไปเรื่อยๆค่ะนี่เห็นเลือดคุณยายแกนนี่ลดไหมคะคุณผู้ชมนี่เพื่อนเรายิงอยู่นั่นเองนะคะนี่เลยไปไปคุณยายถอยไปค่ะคุณยายถอยไปนี่เอ้ยเดี๋ยวก่อนเอ้ยจะให้ดูว่าเพื่อนเราช่วยยิงจริงนะคะปึ๊บนี่เห็นไหมเพื่อนเราอยู่ข้างหลังคุณยายแกนนี่ค่ะกำลังตุ๋ยอยู่นี่เป็นไงเป็นไงมังเซ่มาเซ่เพื่อนยิงไปนะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอฟันสักทีหนึ่งขอฟันสักทีหนึ่งขอฟันสักทีหนึ่งแป๊บ นี้โอ้ยเชิบนี่เป็นไงล็อกหลบขอฟันสักเอ้ย ขอฟันสักทีเอ้ยไม่โดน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 มาสิมาสิมาสิโอ้ยตายแล้วตายไม่นานไปแล้วเอ้ยเชิบโอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่ไงยิงไปเพื่อน เป็นไงเลือดลดแบบพวบๆเลยนะคะ นายทำดีมากเพื่อนเดี๋ยวเราจะให้ เจ้านายใหญ่เนี่ยช่วยเลื่อนยศให้นายนะคะเพราะนายเก่งมากเลยแต่ตอนนี้เราเป็นแท้งนะคะเลือดเหลือ49ระวังให้ดีมึงอย่าทำเป็นเล่นไปถ้าตายขึ้นมานี่ต้องเริ่มใหม่เลยนะคะนี่ตอนนี้เลือดมันนะคะเหลือ10,000กว่าแล้วฮ่าฮ่าเป็นยังไงล่ะไอ้คุณยายกันนี่หน้าตาคือแบบว่าเหมือนผีแบบ คุณยายโดนสะกดวิญญาณปะเนี่ย หน้าตาซีดๆเซียวๆนะคะ กินคอลลาเจนบ้าง ผิวพรรณแห้งเหือดไปหมดแล้วเนี่ย ถอยหลังก่อนถอยหลังก่อนถอยหลังก่อนนี่มีลูกเล่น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 นะคะ เดี๋ยวนะเพื่อนเราโดนตีปะเนี่ย เพื่อนเราโดนตีป้าไม่โดนใช่ปะเดินถอยหลังไงวะ จะเดินขึ้นบันได จะเดินขึ้นบันไดค่ะ มาเลยคุณแกรนนี่ คุณแกรนนี่มาครับ มาครับ มาครับ เออ เออ มา มาครับ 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 มาดิ มาดิครับ มาดิครับ ยังไง ยังไง บันไดอยู่นู้นนี่หว่า บันได บันไดอยู่นู้น บันไดอยู่นู้น ล็อกหลบค่ะ ล็อกหลบค่ะโจ้โจ้โจ้นี่เป็นไง ล็อกหลบค่ะ ล็อกหลบ เออ คุณยาย คุณยายนางโง่ สู้ฉันไม่ได้หรอก เพื่อนเรายิงตุ๋ยหลังอยู่นะคะ โอ้ แม็กปืนเพื่อนเรานี่มันเยอะจริงๆนะ ยิงเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย แม็กปืนยังไม่หมด อุ้ยตายเลย เป็นไง ขอซ้ำศพค่ะ ซ้ำศพ คุณยายแก่เวรนี่ กูซ้ำศพ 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 ซ้ำศพนี่เป็นยังไง นี่ ถ้าเราไม่ได้เพื่อนเราคงตายห่าไปแล้วนะคะ <laughs> โอเค แต่เวลาที่เราจะต้องออกแล้วนะคะ ออกเลยแล้วกันปึ๊บ กดออกปึ๊บ จบค่ะ นี่เลย